นะครับมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการสภาท่าพระอาทิตย์คงต้องสรุปกันนะครับเรื่องของพลังงานที่เราพูดคุยกันมาเนี่ยคงจะมองได้เห็นแล้วล่ะว่าเรื่องของการประกาศวิกฤตพลังงานในรอบนี้ของรัฐบาลนั้นมันไม่ชอบมาพากลและท้ายที่สุดก็ออกมาชัดเจนว่าต้องการที่จะผลักดันอะไร
ไม่ใช่ มันเป็นเจ้าเล่ห์มันเป็นเจตนาชั่วร้าย
มันมีแผนการ
แผนการชั่วร้าย
ที่มาที่ไปอย่างชัดเจน นะครับงั้นถ้าทางออกของพลังงานของประเทศไทยที่จะต้องคำนึงต่อไปในอนาคตในการที่จะเลือกเดินทางไหนแล้วมันมีข้อควรคำนึงอะไรบ้างครับคุณศรีสุวรรณ
จริงๆเราเสนอมานานแล้วเรื่องทางออกแต่รัฐบาลไม่ฟัง
ครับ
เรื่องของพลังงานทางเลือกต้องเพิ่มสัดส่วนพลังงานทางเลือกให้มากขึ้นเท่าที่จะมากได้แล้วก็โอกาสที่จะ ทำเนี่ยนะมันก็มหาศาลไม่ว่าการเปิดโอกาสให้ภาคประชาชนสามารถผลิตไฟฟ้าบนหลังคาตัวเองได้แล้วขายให้กับกฟผ.ด้วยวิธีการต่างๆ
ครับ
ถ้าคนทั้งประเทศ30กว่าล้านหลังคาเรือนเนี่ยมีแผงไฟฟ้าอยู่บนหลังคาเนี่ยนะฮะปริมาณของกลุ่มลูกค้าที่จะซื้อแผงโซลาร์เซลล์ก็เยอะ กลุ่มที่จะมาผลิตนะฮะ cost ที่มันเคยสูงอยู่มันก็จะลดลงมา ถูกมากๆแต่รัฐบาลก็ไม่สนใจเพราะว่ามันกระจิบกระจ้อยไงมันไม่สามารถที่จะใช้เป็นเมกะโปรเจกต์ไปกู้เงินมา2
ครับ
ล้านมาทำได้นะแต่สิ่งที่ผม เป็นห่วงก็คือหลังจากที่รัฐมนตรีพลังงานออกมา ประกาศภาวะฉุกเฉินหรือให้ความตื่นตระหนกกับประชาชนนะแล้วก็เป็นปี่เป็นขลุ่ยกันมารัฐบาลก็ไม่ใส่สูตรมั่ง
อือฮึ
รณรงค์ประหยัดเป็น KPI ของแต่ละหน่วยงานต้องลดลงมา 10% อะไรต่างๆซึ่งจริงๆเรื่องนี้ผมก็เห็นครม.เนี่ยพูดเรื่องนี้มานานแล้วที่ไม่ใส่สูตรนะฮะแล้วก็พอเงียบหายไปพักหนึ่งก็ใส่สูตรกันเต็ม
เดี๋ยวก็แอบกลับไปใส่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ครับ
ครม.นะเมื่อวาน พอท่านนายกมา ไม่ใส่สูตรก็เอากันฮือฮาไม่ใส่สูตรกันเดี๋ยวสักพักก็หายไป
เดี๋ยวจะมี เดี๋ยวจะมีผ้าไทยเดี๋ยวจะมีผ้าไทย
อย่างนี้เป็นต้นแต่ประเด็นปัญหาก็คือหน่วยงานอื่นๆซึ่งเป็นริ้วล้อเนี่ยก็ออกมาตอบสนองแม้แต่กกพ.เองก็ตอบสนองแล้วก็กระทำผิดกฎหมายด้วยซึ่งเรื่องนี้ผมไม่ยอมเร็วๆนี้จะต้องไปฟ้องเพื่อเพิกถอนแน่นอนนะแต่ประเด็นปัญหาก็คือว่ากฟผ.เนี่ยออกมารับลูกว่าถ้าสมมุติว่าไฟฟ้าจะขาดจริงๆเนี่ยในกรุงเทพจะไม่ขาดจะไม่ให้ขาดแต่จะให้ไปดับในพื้นที่ต่างจังหวัดในพื้นที่ชนบทถ้าถามว่าคน
ครับ
ตอนแรกบอกมี3 เขต
เหล่านั้นเนี่ยถามว่าคนเหล่านั้นเนี่ย
อ่า อ่า
เขาเป็นลูกเมียน้อยหรือเขาเป็นใคร
ครับ
เขาไม่ได้เสียภาษีเลย
พลเมืองชั้นสองเหรอ
เขาใช่เป็นพลเมืองชั้นสองเรื่องเหล่านี้ผมฝากภาคประชาชนนะครับที่ดู ASTV ในวันนี้นะฮะถ้าไฟฟ้าบ้านท่านดับ
อืม
นะฮะในวันที่5ถึง14นี่นะฮะ
อืม ฟ้องร้องเรียกร้องได้ไหม
ถือว่า เป็นความผิดพลาดนะฮะเป็นการละเมิดกฎหมายโดยชัดเจนของกฟผ.นะฮะ
ครับ
ท่านถ้าได้รับความเดือดได้รับความเสียหายนะเครื่องใช้ไฟฟ้าพังหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ
อ่าฮะ
ร้องเรียนมาที่สมาคมสมาคมจะไปฟ้องรัฐบาลเรียกค่าเสียหายท่านทุกหลังคาเรือน
เพราะมันเป็นแผนที่สามารถจัดการบริหารล่วงหน้าได้แต่ว่าจนถึงทุกวันนี้ที่ภาคเอกชนที่ประชาชนถามว่าเอ๊ะที่บอกว่าจะดับเป็นโซนชานเมืองเนี่ยมันชานเมืองตรงไหน มันจุดไหน
นี่มันเพิ่งวันกุมภาพันธ์สุดท้าย
ยังไง
ครับ
อ่า
จะมีปัญหาเดือนเมษาโน่น
อ๋อมันเหลือเวลาอีกเดือนหนึ่ง
มันรู้ล่วงหน้า3 เดือนเก่ง
แล้วมีนาทั้งมีนาเนี่ยเองทำอะไรอยู่เองจะนั่งเกาหน้าแข้งอยู่เหรอ
อาจจะรู้ในช่วงก่อนจะถึงวันที่5อาจจะปลายเดือนมีนาจะรู้ว่าตรงเป็นจุดไหนยังไงบ้างเนี่ย
ครับ
มีอะไรเพิ่มเติมสรุปส่งท้ายให้คุณเลย
ไม่มีครับผม
อ่า
ประกาศถ้าไม่จ่าย FT กกพไม่มีมติ
อ่า ครับ
ทบทวนแล้วจ่าย FT มกราคมกุมภามีนาที่ผ่านมาเนี่ยกลับคืนมาสู่ภาคประชาชนผู้ใช้ไฟฟ้าเนี่ยนะฮะเป็นเรื่องแน่
อืม อืม
เรื่องนี้ยอมไม่ได้เพราะถือว่าเป็นการปล้นเอาไปเอาเงินไปจากกระเป๋าภาคประชาชนทุกครัวเรือน
คือประชาชนต้องให้ตื่น
ตื่นรู้
รับรู้ว่านี่คือนโยบายไอ้มันซ่อนเงื่อนไขไว้จะต้องเอามาต่อต้านการนำเข้าถ่านหินมา
ครับ
อืม
ทุกอย่างนะ
อืม
เพราะว่าทั่วโลกเขาไม่ใช้กันแล้วถ่านหินนะเ
ใช่
อืม
ขาใช้ทางอื่นไม่ว่าจะเป็นโซล่าหรือว่าทางลม
อ่าฮะ
หรือชีวมวลอะไรก็แล้วแต่ที่เราสามารถใช้จากธรรมชาติ
อ่าฮะ
ที่ไม่ผลเสียหายหรือผลกระทบของเราใน ปีมี365วันแต่แดดออก366วันนะ
อ่า
ลมเราก็มีในบางพื้นที่
อ่าฮะ
ภาคใต้น้ำท่วมมัน 4-5 เดือนแล้ว
ครับ
อ่าฮะ
ไม่คิดจะทำอะไรใหม่บ้างเลยไง
อ่าฮะ
แดดเราก็ร้อน
อ่า
ประเทศไทยแดดร้อนที่สุด
ยิ่งร้อนขึ้นร้อนขึ้น
ในเดือนเมษาจะร้อนที่สุดทำไมไม่คิดถึงโซลาร์เซลล์
อืม
ใช่
นะอ้างว่ามันแพงลงทุนเยอะ
อืม
บ้านนักวิชาการที่เขารู้ทางวิทยาศาสตร์เขาใช้โซลาร์เซลล์เขาอยู่ได้สบายๆเลยไม่ต้องมาพึ่งพาเพียงแต่ว่าพวกนี้เขาปั่นราคากลัวชาวบ้านจะหันไปใช้โซลาร์เซลล์
อืม
ใช่
เพราะมันลงทุนเท่ากับค่าไฟฟ้า3 ปีล่วงหน้า
อืม
แต่ลงทุนครั้งเดียวปุ๊บแล้วนี่นะ
อ่า
มันก็สบายไปอีกนาน
อ่า
เป็น independent power producer เป็น
ใช่
ใช่
ผลิตเอง
IPP ของตัวเองด้วยซ้ำไป
ใช่
อ่า
ผลิตเองทำเองใช้เองเลยแหละ
ผู้ผลิตไฟฟ้าอิสระ
อืม
ผลิตเองจากหลังคาบ้าน
อ่า
ใช้เองด้วย
อ่า
นะ
อันนั้นประชาชนจะได้ประโยชน์แต่ว่าจะมีคนที่เสียประโยชน์
แน่นอน
แน่นอน
เอาแน่นอนสิคือไม่ใช้ไม่ซื้อไฟฟ้าจากเขาแล้วอ่ะ
ใช่
อ่า
เราใช้ไฟฟ้าจากพระอาทิตย์อ่ะ
ครับ
ใช่ไหมจากธรรมชาติที่แท้จริงแต่เขาก็ไม่ได้ประโยชน์
อืม
ถ้ามันมืดมันหน้าฝนมันก็โอเคแล้วก็ใช้ไฟฟ้ายอมเขาหน่อยนึง
อ่าฮะ
นะแล้วก็แดดก็ไม่ร้อนมากให้ฝนตกแล้วก็เปิดแอร์ให้น้อยลงแต่ถ้าแดดออกปุ๊บเราก็เปิดใช้โซลาร์เซลล์ต่อไป
ครับ อ่าฮะ แล้ว
ถ้าชาวบ้านที่มีฐานะปานกลางนะ
ครับ
สามารถลงทุนมีเงินก้อนเนี่ย ลงทุนใช้โซลาร์เซลล์ใช้เลือกเทคโนโลยีที่มันโอเคมันดีหน่อยแพงหน่อยนะ แล้วจะคุ้มในระยะยาว
อืมอันนี้น่าสนใจนะครับสุดท้ายครับอาจารย์กฤษดา
ก็
สรุปยังไงดีแล้วเรื่องของแม่กลองนี่ก็น่าสนใจด้วยเหมือนกัน
อยาก แม่กองเดี๋ยวค่อยมาคุยอีกทีก็แล้วกันเนาะ
<laughs> เพราะอาจ
คือแม่กองนี่
เอา
จะต้องยาวใช่ไหม
เป็นตัวแบบมันเป็นเรื่องยาวเลยฮะ
เกินไม่หน่อยเกินน้อยหน่อยสิ
คือแม่กลองเนี่ยแผนชั่วร้ายเนี่ยนะครับมันมีการทำแผน
แผนชั่วร้าย
ประเทศไอจังหวัด ของสมุทรสงครามใหม่
ครับ
นะครับมีการสวอตคือ มองจุดอ่อนจุดแข็งหาจุดอ่อนจุดแข็งเพื่อทำแผนพัฒนาจังหวัดใหม่
หาจุดอ่า
แผนชั่วร้ายล่ะ
แผนชั่วร้ายเลยนะครับโดยผู้ว่าคนนี้แหละ
อ่า
นะมันบอกว่าในรายละเอียดไปดูนะฮะบอกว่า
อ่า
อุปสรรคในการพัฒนาในการเจริญโตของจังหวัดเนี่ยก็คือพวก NGO ทั้งหลาย
ครับ
นะครับเพราะเนื่องจากว่า จังหวัดเนี้ยมันเป็นจังหวัดที่มีการเขาเรียกว่าดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมมากเกินไปนะครับทำให้ไม่มีการพัฒนานะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเป็นจุดอ่อนแล้วก็เป็นอุปสรรคของการพัฒนาเพราะฉะนั้นเขาบอกแม่กลองเนี่ยอนาคตควรจะต้องผันไปสู่
อ่า
การเป็นอุตสาหกรรมเพราะว่ามีโอกาสเรื่องอ่าวเรื่องท่าเรือมีอะไรตรงนี้นะมีการอะไรทุกอย่างพร้อมแล้วคืออยากจะเอาแม่กลองเนี่ยนะครับสมุทรสงครามเนี่ยให้เป็นเหมือนมหาชัย
อ่า อ่า เออ
นะ มหาชัยก็คือสมุทรสาคร
ครับ
เพื่อที่จะให้พม่าเข้ามาอยู่เยอะๆแบบพวกเราไปงงๆอย่างนั้นนะเนี่ยนี่คือวิธีคิดภาครัฐไงนะ
เออ
อ่าฮะ
ฮะทำกระบวนการคือมองไอ้จุดแข็งของเขาที่เขามีอยู่ในความเป็นวิถีไทยภูมิปัญญาไทยความเป็นความอยู่คนอยากไปอัมพวากันมากมายเนี่ย
ที่เป็นสวนที่เป็นอะไรนะครับ
ที่เป็นสวนเป็นความเป็นอยู่เป็นเขาเรียกวิถี
อันนี้คือจุดอ่อนนะ
ไอ้หิ่งห้อยหายหมดอ่ะ
ร่วม วิถีสามน้ำเนี่ย
อ่าฮะ
นะที่เป็นดั้งเดิมนั่นบอกเป็นอุปสรรคของการจะต้องพัฒนาต่อไปเนี่ย
คือไอ้ผู้ว่าคนที่วันหนึ่งมันต้องเกษียณ
มันต้อง
ใช่
แล้วมาสร้างความเสียหายแม่กลองมาก่อนแล้วมันก็หอบเสื้อผ้าไป
เกษียณ
อ่าฮะ
จะหอบอะไรไปด้วยก็ไม่รู้ว่าจะเป็นแบบปลัด ฮะคมนาคมหรือปลัดกลาโหมเราก็ไม่รู้แต่มันจะสร้างหายนะ ให้กับพื้นที่ท้องถิ่น
ให้กับชาวแม่กลอง
ชาวบ้านต้องขับตัวต้องรวมตัวมาไล่ให้ไปก่อนเลย
ผู้ว่าคนก่อนชาวบ้านกดดันแล้วก็ในที่สุดก็สั่งห้าม โรงงานถ่านหินนะฮะมาขนย้ายในพื้นที่
ครับ
ก็มีโรงงานหนึ่งที่สมาคมผมฟ้องให้กับชาวบ้านแต่ว่าตัวแทนชาวบ้านก็ถูกยิงตายไปคนหนึ่งนะฮะ ก็เหลือเพียงโรงงานเดียวที่ณวันนี้ไม่สามารถขนถ่ายถ่านหินได้นะแต่ก็มีการลักลอบถ่ายอยู่แต่นอกนั้นก็เริ่มเปิดปล่อยให้หมดแล้วและณวันนี้ปลากระบอกซึ่งมีชุกชุมมากในสมุทรสาครเนี่ยมันเริ่มกลับคืนมาแต่ณวันนี้เริ่มมีการขนถ่ายถ่านหินเหมือนเดิมแล้วปลากระบอกก็เริ่มหายไปอีกแล้ว
ครับ อ่า
อย่างนี้เป็นต้นมันกระทบต่อวิถีชีวิตนะครับสมุทรสาครในเมืองผลไม้นะครับ
อ่าฮะ
ใช่
มะพร้าวน้ำหอมอย่างดี
อ่าฮะ
นะครับฝรั่งอย่างสุดสวยนะครับปลูก กล้วยไม้ก็ส่งออกอย่างมหาศาลใช่ลิ้นจี่ด้วยแต่ณวันนี้
ลิ้นจี่
ข้าราชการฝ่ายปกครองเขาคิดอะไร
มันกะจะเอาอุตสาหกรรมไปอยู่ทุกแห่ง
ไปอยู่ทุกแห่ง
อ่าฮะ
วิธีคิดของมันคิดอย่างเงี้ย
อ่า
คือการขนถ่ายถ่านหินเนี่ยนะครับจะมีเรือใหญ่นะครับที่อยู่ที่อ่าวไทยเรือใหญ่แล้วมีการถ่ายออกมาแล้วสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเรือขนที่เป็นเรือเหล็กๆอะที่เราเห็นตามแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยนะ
เรือบาสนะฮะใช่
ไลเตอร์บัส
ซึ่งเรือพวกนี้เนี่ย ก็ยังมาทำลายร่องน้ำทำลายตลิ่งเพราะมันจะต้องเอาเรือพวกนี้มาผูกกับต้นไม้ใหญ่ริมตลิ่ง
ครับ อืม
นะฮะไม้ใหญ่ริมตลิ่งที่ขึ้นมาเป็นโบราณช้านานเนี่ยระเนระนาดเอ็นหมดเพราะมันหนักไอเรือบาสเนี่ยมันหนักเพราะว่าพูดง่ายว่าเรือมันสูงประมาณ10 กว่าเมตรเนี่ยมันเหลือเพียงแค่พอทุกแล้วเหลือแค่เหนือน้ำแค่เมตรเดียวลองคิดดูที่ความสูงที่มันหายไปใช่ไหม
ครับ
ก็เหมือนเรือทรายเรือทราย
แสดงมันทุกข์มากอะเหมือนเรือทรายอะ
อ่าอ่า
ใช่ไหมแล้วน้ำหนักมันเยอะมันก็ทำเอาตลิ่งเนี่ยแถบตลิ่งเนี่ยเสียหายหมดซึ่งตลิ่งเนี่ยมันก็เป็นพื้นที่อยู่ความสมบูรณ์โดยธรรมชาติของระบบนิเวศเป็นที่เพาะฟักตัวอ่อนทุกอย่างเห็นไหมแม่กองเท่านั้นที่เราไปเรายังเห็นตกกุ้งอยู่เห็นไหม
ใช่
ครับ
ใครไปเที่ยวอัมพวาจะเห็นเขาตกกุ้งตกกุ้งอีกหน่อยวิถีตรงนี้ก็จะหายความเป็นความอยู่อาชีพแหล่งทุกอย่างมันจะหายหมดไง
อ่าฮะ
คือวิธีคิดมันคิดแบบมักง่ายก็คือมันคิดว่าเอ้ยมันได้แล้วมันก็อยู่ไงแต่ชาวบ้านคนอื่นเขาเสียหายกับความเป็นวิถีที่อยู่กันมาเห็นไหม
มันทำ พัฒนาเชิงทำลาย
เชิญทำลายเห็นไหมล่ะตอนนั้นก็พอ ที่มันมีไอ้กรณีของการที่จะสร้างอะไรขึ้นมาเห็นไหมเนี่ยซึ่งชาวบ้านเขาก็ต้องเปลี่ยนวิถีเขาก็ต้องยอมสุดท้ายก็ต้องยอมเห็นไหมไอ้สิ่งเนี้ยมันเริ่มเข้ามาลุกเรื่อยๆไง ซึ่งถามว่าคนไปอัมพวาไปแม่กลองไปเพื่อดูอะไรดูวิถีไงมันเป็นท่านสวสุรจิตเนี่ยขออนุญาตเอ่ยนามเนี่ยเป็นจุดแข็งไม่ใช่จุดอ่อนท่านสวสุรจิตท่านพูดอยู่เสมอว่าเมืองนี้มันเป็นเมืองเทวดาเทวดาเขามาอยู่ที่นี่
ที่จริงนี่คือจุดแข็งไม่ใช่จุดอ่อน
เนี่ยคนเทวดาแต่ไอ้พวกเปรตอสุรกายไอ้พวกทั้งหลายชอบจะมาทำลายเมืองนี้นะเพราะว่าเขาอยู่อย่างมีความสุขเมืองไหนมีวิถีสามน้ำบ้างล่ะมีทั้งน้ำจืดน้ำก่อยน้ำเค็มอ่ะนะมีทั้งน้ำจืดมีสวนใช่ไหมน้ำจืดมีสวนน้ำก่อยมันก็เป็นเรื่องของการผสมผสานระหว่างสองสิ่งลิ้นจี่มันไปปลูกที่นั่นได้ยังไงทั้งที่มันน่าจะปลูกภาคเหนือเห็นไหมน้ำเค็มก็มีนาเกลือมันมีทั้งสวนนาข้าวนาเกลือมีวิถีมีอยู่ที่เดียวคือแม่กลองใช่ไหม
ครับ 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 รายการสภาท่าพระอาทิตย์วันนี้หมดเวลาแล้วครับขอบพระคุณคุณศรีสุวรรณจันยาอาจารย์กฤษดาให้วัฒนานุกูลนะครับแล้วก็พวกเราทั้ง4คนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ